เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชม เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมนะวันนี้เราอยู่ใน รายการ cast เกมดึก เอาไหม ดีนะ ดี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 นะ โอเคนะวันนี้เราอยู่ในเกมเก่าอย่างเกมStreet Fighter 3 Max นะผมนะ ก็มันก็เกมเก่าแล้วก็เห็นช่วงนี้เกมเก่านี่ ฮิตกันนะแต่ไม่ใช่เกมนี้หรอก อันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะผมนะเป็นโปรแกรมจำลอง PSP นะผม ตอนนี้ใช้จอยเล่นอยู่นะฮะ โอ้แป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> เสียง ที่ผมได้ยินมันดังมากเลยนะ เทียบกับเสียงคนดูนี่คนละชั้นนะ แป๊บนึงนะ โอ้โห โอ้โหเสียงความแหลกนี่มัน เสียงแหลก โอเคข้ามไปนะ ข้ามเอาข้ามโอเค <laughs> แม่Street Fighter Airplane ใช่ปะวะ <laughs> Airplane Max 3 ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออก นี่ โอ้โห อย่างแรกนะที่เข้ามาเลยคือ Option Mode <laughs> โอ้โหเสียงดังมากนะผมนะ อะไรเนี่ย สกรีน เดี๋ยวอย่าเพิ่งหา โอ้ยไม่ใช่ เกม Option โอ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวนะ Time Infinite <laughs> มันไม่มีปรับเสียงหรอวะ โอ้ my god โอเคนะวันนี้เราจะมา เล่นเกมนี้กันนะครับผมนะ แล้ววันนี้เราจะ <laughs> เราจะมาเล่นเกมในโหมด Survival Battle นะฮะเกมนี้ผมเพิ่งโหลดมาเมื่อ 5 นาทีที่แล้วนะลองเข้ามาเล่นนิดหน่อย ไม่ได้เล่นมากเฮ้ย Deathmatch ว่ะ อะไรวะเนี่ย โห เยอะมากครับผม โอ้โหสุดยอด โอเค Survival Mode Arcade Original Boss Infinite โอ้โห Deathmatch อะไรวะ Where Long Beach อ่านไม่ออก <laughs> เอาเป็น Arcade แล้วกันนะ ผมเล่นตัวไหนไม่เป็นเลยบอกจริง เล่นไม่เป็นสักตัวนะฮะ ตัวที่ผมลองเล่นนี่คือตัวนี้นะส่วนใหญ่เป็นตัวผู้หญิง นะ นี่ก็ดีนะเกมนี้ดีนะ ตัวผู้หญิงมีเยอะอยู่ ก็เล่นไม่เป็นทุกตัว เล่นเป็นแค่ตัวเนี้ยเนี่ย เลือกเลยแล้วกันนะ โอเค โอ้ตัวอะไรวะ ชื่ออะไรวะ อ่านไม่ออกมันน่าจะผมมีปัญหานะมองไม่เห็น โอเค round one fight อุ๊ยอะไรวะ อุ๊ยเล่นไม่เป็นอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดน มันเล่นค่อนข้างยากนะผมนะบอกตรงเลย ต่อยอากาศไป ให้เราก็ <laughs> เล่นไม่เป็นนะ อุ๊ยโอ้โห จะรอดไหมเนี่ย ไม่นะเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยโหมันเล่นยากนะเนี่ยโอ้จอยกูเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหใส่เขาเยอะ <laughs> โอ้เดี๋ยวใจเดี๋ยวใจเย็นพี่ผมไม่ได้ทำอะไรให้พี่นะ โอ้โห โอ้โหต่อยไปแล้วต่อยไปแล้วฮะ สุสีอะสุสีโอ้ยชอบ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 โอ้โหกระโดดถีบหน้าถอยหลัง นี่มันเลเวลแรกนะเว้ย ยังยากขนาดนี้เลย เฮ้ย ยากหรือว่าเล่นไม่เป็น <laughs> อุ้ยโอ้โหโชริเคน ผมยังจะปล่อยพวกพลังไม่เป็นเลยนะเนี่ย บอกว่าปล่อยอะไรไม่เป็นเลยเนี่ย โอ้ยถอยถอยโอ้ยถอยถอยถอย ไม่โดน <laughs> ต่อยไปเลยต่อยไป กระจอกเอ้ยอุ้ย อุ้ยบล็อกไงวะ ไม่นะโอ้โห เล่นมุมเลยนะเล่นมุมเลยนะ เล่นมุมเลยนะ ตายอะเรียบร้อยโอ้โห KO ไป นี่มันเล่นค่อนข้างยากนะบอกจริงโอ้โห ต่อเป็นเกมเก่าพิกเซลยังไงก็ดีนะเนี่ยโอ้โห ว้าว โอ้โหอีแว่น ทำไมตอนแรกตอนฝึกมันไม่เหมือนกันวะตอนฝึกโคตรโหดเลย อุ้ยเลือดไม่เต็มด้วยฮะหมดสวาย อุ๊ย <laughs> มาก็โดนเลย ต่อยไปแล้วเนี่ยทำไมมันบังคับแปลกๆวะ กดปุ่มมันก็ได้อุ้ยอุ้ย นั่นหรอกมันเริ่มเสียนะใช้มานานแล้ว อุ้ย ช่อช่อชุบชุบชุบฮอเป็นไงเป็นไง นี่แน่บล็อกอะกระจอกกระจอก <laughs> เฮ้ยชุบชุบโอ้ยโอ้ยโดน โอ้ยโดนโดนเสยโดนเสย นอ ไอ้นี่ชอบเล่นล่างเว้ย เมื่อกี้อนาล็อกเลื่อนไปล่างทำไมเตะบนวะ งงอยู่เหมือนกัน อุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วอนาล็อกกูมีปัญหาอีกแล้ว โอ้ยกดกระโดดไปมันไม่ไปอ่ะกระโดดเนี่ยกระโดดไปข้างหลังมันไม่ไปอ่ะ กู กดกระโดดมาข้างหน้ามันก็ไม่ไปอ่ะก็ต้องกดรอจังหวะดีอ่ะ ตายแตก ว้าว อะไรวะโอ้ อะไรอ่ะอะไรอ่ะโอ้โหจบแล้ว <laughs> ฆ่าได้แค่ตัวเดียวเอง <laughs> โอ้ โอ้แมวไม่ไหวละ ไม่ไหว มัน เกินไป Free battle นะ Team Deathmatch Arcade Mode <laughs> เหมือนเดิม ตัวอะไรวะ อาคูม่าใช่ไหมเนี่ยอาคูม่า เห็นพี่บูมชอบเล่น โอ้ ไม่มีตัวไหนเล่นเป็นสักตัวเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ยคนนี้จำได้ ชื่ออะไรวะชุนหลีชุนหลี สู้กับใครดีวะ สู้กับตัวเมื่อกี้ อยู่ไหนวะตัวเมื่อกี้ ที่แพ้ไปนี่ มาดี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  ต่อยยับเลย ต่อยยับเลยต่อยยับเลย โอเค มาละ นอ จะสู้ได้ไหมเนี่ย โอ้ ทำไมมันเลื่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย เนี่ยกดกระโดดไปข้างหน้ามันไม่ค่อยไปอ่ะมันหน่วงอะไรไม่รู้หน่วงจอยอ่ะ อุ้ย โอ้เกินไม้เกินไม้ <laughs> อะไรวะ โหไอ้โคตรรัว แน่เป็นไง โอ้ โอ้ยตีนมันยาวกว่านะโอ้จบแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่กระโดดไป กระโดดไปมาติดไม่โดนนะ ฮะโอ้โหต้องใจเย็นนะผม โอ้ยกดกระโดดไม่กระโดดเว้ย ชอชอ ชุบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่โอ้ย ไกลละ โอ้ยโอ้ยมันโดนได้ไงวะ อุ้ย นี่นี่นี่เป็นโอ้ยเอ้ยบล็อกได้บล็อกได้ อุ้ยอุ้ยชิบหายละชิบหายละเออ ตาย จบแล้ว เห็นไหมมีรอบสอง เวลาฮะรอบสองรอบสองมา ไม่ใช่ไม่ใช่ทำไมมันตีถึงวะเนี่ย ไม่ใช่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  นี่เป็นไง ไม่ได้ใช้มือเลยนะใช้แต่เท้า อุ้ยอีกแล้วอีกแล้ว นี่เป็นไง มันก็เตะข้างล่างบ้างดี เออเตะแต่ข้างบนหลาย โอ้คุณเลื่อนอนาล็อกลงเป็นเตะขึ้นปะโท อะไรวะ ชอบชอบอุ้ยโดน backhand backhand ชอบชอบชอบชุบ กำลังภายในมันเต็มที่ นั่นแหละฮะ นี่แหละตาพื้นตาคืน เฮ้ยสไลด์ข้าง เย่ นั่นแหละ ก็ไม่ได้ยากอะไรง่ายๆเล่นเมื่อกี้อ่อนให้เฉย ไม่ได้ยากเลย โอเคนะมาต่อกัน อุ้ยไม่ได้ละไม่ได้ละ เฮ้ยชอชอชอโอ้ยอะไรวะ ขี้โกงอ่ะขี้โกงอ่ะ นี่ขี้โกงอ่ะ นี่เตะกลางอากาศไปดิ อะไรทำไม แขนยาวกว่าแขนยาวกว่า มีดีแค่กันเหรอวะมีดีแค่กันเหรอวะฮะ มาดิ ไม่กระโดดก็กระโดดนะมึงนี่ อนาล็อกเป็นไรวะฮะ โอ้โห ตอนนี้กดอนาล็อกแทบหักแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ ไม่พลังมันใช้ยังไงวะ ฮะ ไม่มีสอนอีกเอาออกเอาเอ้ย continue อุ้ย โอ้ยนี่ไง Shadow Ken Shadow Ken ใช่ไงวะ อ๋อโดนเฉยโดนเฉย กูเลื่อนมาข้างล่างทำไมมันขึ้นไปข้างบนอีกแล้วโอ้ย นั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยช่อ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  เฮ้ยชุบชุบเป็นไง อุ้ยอุ้ยทั้งคู่ฮะทั้งคู่ฮะอุ้ยเลือดผมเหลือน้อยกว่า โอ้ตาย อะไรวะ จบละ เอ้ยเกินไป โอเคนะก็จบกันไปแล้วนะสำหรับเกม Street Fighter 3 Max นะฮะผมนะ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็ถ้าชอบเกมนี้ก็จะ ถ้าชอบคลิปนี้ถ้าชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะฮะ ก็ไปนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม